วันนี้นะคะเราจะมารีวิวจานดิสเบรกนะคะ ตัวนี้เป็นของ Mazda 1600 ค่ะ กระบะนะคะ B1600 แกะดูเลยนะคะ ยังอยู่ในกล่องอยู่เลย นะคะ ก็ Mazda 1600 นะคะ เขาก็จะมีน็อต4รูนะคะ เดี๋ยววัดน็อตให้นะคะ วัดรูน็อตให้10 มิลนะคะ แล้วก็ ตรงแกนกลางนะคะ ผ่าศูนย์กลางตรงนี้นะคะ80 มิลนะคะ ส่วนนอกตรงนี้นะคะ เผื่อ เราไปใส่รถเรานะคะ ไม่มั่นใจแล้วก็วัดก่อนได้เลยนะคะ134 มิลนะคะ จากมุมนี้มาถึงมุมนี้นะคะ เส้นผ่าศูนย์กลาง แล้วก็ ดูขอบนอกเลยนะคะ255 มิลนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางค่ะ ของขอบเขานะคะ จากมุมนี้มามุมนี้นะคะ ก็ถ้าเป็น Mazda 1600 ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ตัวนี้รุ่นของเขา ตรงรุ่นของเขาเลยนะคะ ตัวนี้ก็หน้าร้านอยู่800นะคะ